หูฟัง headset จาก Ugreen ที่ต้องบอกว่าโหดเหี้ยๆเลยตัวนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Ugreen เลย ซึ่งไอตัวก่อนหน้านี้ก็ว่าโหดแล้วนะ ตัวใหม่นี่โหดกว่า ตัวใหม่นี่เสียงดีขึ้นเบสนุ่มขึ้น เทคโนโลยีใหม่ขึ้น ไมค์ชัดขึ้นตัดเสียงรบกวนดีขึ้น โอเคทุกคนนี่คือ Ugreen Studio Pro เป็นหูฟัง headset ใส่ขึ้นมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ข้อดีมันมีหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือแบตอึดใช้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง มีไมค์มาให้ สี่ ตัวพร้อม เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวน รองรับการฟังเสียงแบบ Hi-Res Studio ทั้งแบบมีสายและไร้สาย มาตรฐานการฟังไปถึงระดับ แอล แด ซี ตัวนี้รองรับได้ความถี่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ไปถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย และที่สำคัญที่สุดตัวนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด สินค้าดีมีประกันจาก Ugreen Thailand สอง ปีถ้วน ตัวปุ่ม control จะมีเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเปิด เอ เอ็น ซี มีรูแจ็ค สามจุดห้า ชาร์จแบตด้วยสาย Type C ก้านหูฟังปรับระดับได้ ด้านบนหัวจะเป็นอลูมิเนียม ส่วนด้านในจะเป็นยางนุ่มๆ โฟมครอบหูนุ่มใส่สบาย ดูความนุ่มของมันชัดๆแบบนุ่มมากอะใครที่ไปดูหนังโหลดแอป Ugreen มาใช้คู่กัน เปิดโหมด Spatial Mode เนี่ย มิติของเสียงจะเพิ่มขึ้น ส่วนใครจะไปเล่นเกม ตัวนี้มี game mode มาให้ เปิดในแอปเหมือนกัน delay จะลดน้อยไปอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หก วินาที แต่ต้องบอกว่าเสียงเดิมๆนี่ก็สุดยอดมากๆแล้วนะ สุดท้ายไปลองฟังเสียงไมค์ดูครับ
ทดสอบเสียงไมค์หูฟัง Ugreen เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเสียงโอเคไหม
และถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ผมปักพิกัดเอาไว้ให้แล้วตรงนี้เลย รีบหน่อยนะครับตะกร้าหมดไปสองรอบแล้ว